ครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับหลังจากที่ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนแล้วช่วงเย็นก็มีเวทีปราศัยอย่างที่เห็นภาพกันนะครับคนนี่ถือว่าแน่นมากเลยนะครับเขาจัดกันบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็เมื่อวานนี้ผมฟังผมดูซุ้มเสียงใน Facebook นะ
ค่ะ
คนบอกโอ้โหเดี๋ยวนี้พี่ตู่เนี่ยนะ
ค่ะ
พี่ตู่เนี่ยพัฒนาเรื่องของการปราศัยทางการเมืองเนี่ยไปอีกขั้นหนึ่งเลย
คือลีลาไม่ธรรมดา มุกก็ไม่ธรรมดาด้วยเขาบอกว่าเวลาไปดูการปราศัยของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ
อ่า
จะแตกต่างจากนักการเมืองมืออาชีพ
อืม
เพราะว่าจะมีลีลามีมุกหรือมีอะไรที่คนนึกไม่ถึง
ฮะ
หลายเรื่องท่านก็พูดให้ฟังสั้นๆเข้าใจง่าย เรื่องนโยบายก็ฟังสั้นเข้าใจง่าย แถมยังมีตบมุกมีอะไร คนฟังแล้วก็สนุกสนานไปด้วยนะคะ
ครับแล้วก็เริ่มต้นด้วยการต้องนับญาติคือนักการเมืองนี่ต้องนับญาติก่อน <laughs> มาพูดที่นี่ก็บอกเนี่ยมีความแต่พลเอกประยุทธ์แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับชลบุรีจริงๆเพราะว่าพอท่านก็บอกว่าเกิดที่โคราชย้ายมาอยู่กรุงเทพเรียนหนังสือจบโรงเรียนนายร้อยเสร็จปุ๊บก็มาอยู่ที่ชลบุรี
ค่ะ อืม
นะครับไปรับราชการอยู่ที่ค่ายนวมินทร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะ
โอ้
ยาวนานพอสมควรเลยนะครับท่านก็บอกว่าเนี่ยคือแหล่งที่พบของความแข็งแรงของตนและทำให้ตนมีวันนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับมีมุกอ้อนด้วยนะว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องชาวชลบุรีเนี่ยอย่าปล่อยให้ตนเนี่ยได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว
อืม
นะครับจะปล่อยให้ตนโดดเดี่ยวหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับท่านก็พูดถึง งานที่ทำมานะครับว่าทำมาหลายๆเรื่องนะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของการดูแลชาติบ้านเมืองนะครับเราบอกว่าไอ้ที่ถูกดูถูกว่าเป็นรปภเป็นยามเนี่ยไม่เป็นไรรับได้นะครับแต่ว่าเป็นยามก็คือมีหน้าที่ดูแลประชาชนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่จะต้องได้รับการดูแลนะครับเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศแล้วก็การปราศัยของพลเอกประยุทธ์ที่เวทีที่ชลบุรีเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ลุงตู่แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ ขยับหน่อยขยับหน่อยระวังระวัง เอานายก เอาเซลฟี่เลยครับผม โอเค
สวัสดีค่ะนายก รัฐมนตรีนะครับ แคนดิเดตนะครับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ไทยสร้างชาติ
ระดับนิดนึงครับต่างระดับ
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับขอแจ้งสุชาติชมกลิ่น นะครับแล้วก็แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติทุกคนที่นี่
นี่ เด็กเต็มเลย หันหันหน้ามาเลยหันหน้ามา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 เลยหันหน้ามา
ฝากไว้
เอา
รวมไทยสร้าง
เอาเบอร์เก้าหน่อยเบอร์เก้าหน่อยเบอร์เก้าหน่อยเร็วเบอร์เก้าเบอร์เก้าหน่อยเร็วเบอร์เก้าหน่อยขอเบอร์เก้าให้หน่อยครับเบอร์เก้าหน่อยเอาเบอร์เก้าครับเบอร์เก้าเบอร์เก้าครับเบอร์เก้าโอเค โอเค
อ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาว
โอเคครับเบอร์ยี่สิบสองอ่ะ โอเค ยี่สิบสองอ่ะยี่สิบสอง
ที่นายก นะแลมโบ้ตะวันออกครับวันนี้มาชลบุรี นะครับดรเศรษฐพลอัฏฐาวงศ์นะครับตัวจริงเสียงจริงครับนี่แหละครับแลมโบ้ตะวันออก
ไกลอยู่
เพราะที่นี่คือแหล่งที่เพาะ ความแข็งแรงของผม ทำให้ผมมีวันนี้ แล้ววันนี้ผมเห็นพวกเราทุกคนนั้นผมมีความสุข ผมไม่ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวอีกแล้ว อย่าปล่อยให้ผมโดดเดี่ยว อย่าให้ใครมาไล่ฆ่าประเทศของเรา สิ่งที่เราต้องการวันนี้เวลานี้ก็คือที่เขาเรียกผมว่ายามหรือรปภผมรับได้ แต่มีหน้าที่อะไรปกป้องประเทศชาติ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชน คนไทยทุกคนต้องได้รับการดูแลก็ตาม ถ้าตราบใดที่ยืนอยู่บนแผ่นดินไทยต้องได้รับการดูแลจากผมจากรัฐบาล จากพรรครวมไทยสร้างชาติดีใช่ไม่ได้ เราแบ่งแยกกันไม่ได้ใช่ไหมที่ใช่ไหม เกิดที่อื่นก็มีนะ หากินที่นี่ใช่ไหม หลายคนก็ตายที่นี่ใช่ไหม เราต้องรักแผ่นดินผืนนี้ของเรา มันแน่นอนมันต้องมีปัญหา ถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่มีรัฐบาล สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเราคงทราบแล้วล่ะเมื่อกี้ก็มีการกล่าวถึงไปหมดแล้วล่ะผมพวกเราได้หรือไม่ได้ เรากำลัง เรากำลังมีปัญหา เราจะต้องไม่สร้างความขัดแย้ง ไม่แบ่งคนเป็นพวกเป็นฝ่าย ไม่ทำให้ครอบครัวเราลูกไม่เคารพพ่อแม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์ แล้วดูสีของพรรครวมไทยสร้างชาติสีสีอะไร เดี๋ยวก้มดูก่อน ไปง่ายคล้ายกันไหม นะนั่นคือสิ่งที่เราเทิดไว้เหนือเหนือหัวของเราทุกคน ผมจำเป็นต้องมาอยู่ที่พรรคนี้เพราะอะไรเพราะผมต้องการสร้างความสงบสุข ต้องการสิ่งที่ดีๆให้กับประเทศไทย การสร้างสิ่งที่ดีจากที่มันดีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วประเทศไทย ขออย่างเดียวอย่าแตกแยก ต้องสามัคคีกัน ถ้าไม่ ไปไม่ได้ทั้งหมดนะ
อ่ะนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ชลบุรีนะครับ
ค่ะ